ได้ครับ เจอกันสิบสี่ครับลูก เจอกันครับแม่ แม่กบแม่กบ อุ๊ยกบตก ทำไมโปรแกรมพวงมาลัยมันใช้ไม่ได้ อุ้ย อันแน่ อันแน่อันแน่แน่ ปีศาจขอบคุณครับ มันคืออะไรอะ ปีศาจเหรอ จากใครเนี่ย มิวมิวเหรอ พี่กิ่งเหรอ พี่คำเหรอ ใครอีก ได้ไม่ลืมตาไม่เคยทนกับฉันแต่มีเธอมาใช้ชีวิต ร่วมกัน เธอคือสายลมพัดในหมอกลา เธอคือกาแฟในตอนเช้า คิดถึงสนามแข่งยังก็คิดถึงคิดถึง อยากเล่นโกคาร์ทบ่อยๆครับ อยากสร้างสนามโกคาร์ทเป็นของตัวเอง เอ๊ะใครส่งมังกรให้ขอบคุณครับ ผมอยากสร้างสนามโกคาร์ทเป็นของตัวเองเดี๋ยวจะไปสร้างอยู่ที่ ศรีสะเกษเพื่อขับรถเล่นคนเดียว แล้วก็จะเรียกแฟนคลับทุกคนไปนั่งเล่นโกคาร์ทกับปาย พอไปนั่งเล่นโกคาร์ทกับปายแล้วปายก็จะแซงทุกๆคนเลยแซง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  สร้างสนามโกคาร์ทเป้าหมายในปีนี้แหละ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้อง ไปต่อคิวลงคิว
สุดยอ
สุดยอดห้องห้องห้อง
ด
มันสุดยอดที่สุดในโลก มัน perfect ที่สุดในโลก พอสร้างสนามโกคาร์ทใช่ปะก็ดี แล้วก็มีรถโกคาร์ทขับเป็นของตัวเอง เราจะได้รถคันที่แรงที่สุด ห้องห้องห้อง พอเราได้รถคันที่แรงที่สุดมันก็โอเคแหละ
หรือเปล่าก็ไม่ได้เป็นวันสำคัญ
เป็นมันสัก ห้องห้องห้อง
แค่อยากจะชวนให้เธอมาอยู่ และอยากจะชวน
ไม่ต้องแข่งกับใครแข่งตัวกับตัวเอง ห้องห้องห้องใช่ใช่ อ๋อ ใครส่งพระราชาให้พี่เชอรี่สวัสดีครับพี่ถึงนะจ๊ะ ห้องห้องห้อง ใจเพียงนั่งฟังเรื่องเธอได้ไหม อยู่กับฉันทั้งคืนทั้งฟ้า แค่มีเธอ
ด้วยกัน
สร้างสนามเสร็จแล้วก็จะอยู่คุมสนามที่นั่น ก็ขับทุกวันจนกว่าจะเก่ง ถ้าถูกหวยสามสิบล้านแม่จะสัญญาสร้างให้เอง ใครอยากพี่น้ำพึ่งเหรอ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ปิดคอมเมนต์ก็มือไปปิดสิ
คิดถึงชะมัดเลยฮะ
เจอโคราชจ้า
คิดถึงชะมัดเลยฮะ
เฮ้ยมันมีเสียงด้วยเหรอ คิดถึงใช่ไหมเลยครับ ข้างๆเป็นโรงเรียนสอนขับรถทุกคนก็ไปเรียนที่โรงเรียนสอนขับรถก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยเข้าไปเล่นโกคาร์ทกัน ดูยอดคนดูตรงไหนไม่รู้อ่ะ โหลดสิบร้อย หกหมื่น อันนี้ยอดไฟปะ มีโคเขาน่าจะทำการโปรโมทให้เราด้วยนะเพราะว่า
รักนะ รักนะ
ทักนะ
ทำไมเป็นงั้นน่ะ ทำไมเป็นงั้นน่ะ
ทำไมเป็นงั้นน่ะ
น่ารัก
อัปเดตกันใหม่กันไปหมดเลย พี่เปหนักนะ พี่เปช้างเหรอจ๊ะ สี่พันเก้าเลยพี่คำสบายดี อยู่บ้านก็ส่งข้าวไม่กินอยู่นี่ก็ส่งของขวัญมาให้ สิบสี่เลยได้ไหมคิดถึง เจอกัน สิบสี่ทีแรกเสนอ กูว่าเป็นธีมใส่ชุดนักเรียนมาไปติดสติกเกอร์ให้กันดูน่ารักดี เดี๋ยวรอดูว่าธีมงานจะเป็นธีมอะไรบ้างนะครับทุกคน แต่รับรองว่าครบทุกรสชาติแน่นอน สบายดี ทักพี่เจอจากน้องเกาะกลางสวัสดีจ้าน้องเกาะกลาง
คิดถึงชะมัดเลยฮะคิดถึงชะมัดเลยฮะ
คิดถึงชะมัดเลยครับ กินอะไรถึงหล่อขนาดนี้ครับ แนะนำหน่อย กินเฟืองครับ หัวใจ ก็ฝากปฏิทินด้วยนะครับ น่าจะปล่อยขายเร็วๆนี้แหละ เพราะว่าใกล้จะหมดปีแล้ว ไม่ต้องกด คีย์บอร์ดไม่เท่เลยวะ อุ้ยคืออะไรอ่ะ เปิดเปิดเปิด เปิดลักกี้ยินดีด้วยคุณได้คูณสาม คีย์บอร์ดประจำทีมคีย์บอร์ด มันมากับคอมใช่ไหมมันแบบ มันไม่แตกแตกแตก คีย์บอร์ดอยู่บ้านหน้าคอมเรามันดังแตรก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 ใช่ไหมล่ะมันก็ดี ตัวอย่างปฏิทินเยอะแยะ ฮึ่มฮึ่มฮึ่ม ซีเอฟไม่ทันห้าสิบแผ่นห้าสิบชิ้นไม่ใช่เหรอที่จะปล่อยขายอ่ะ ดึงบอกไปเนี่ย เสียงเพลงเสียเสียงเพลงเสีย เดี๋ยวนั้นฝากส่งเด้อเสียงเพลงเสียไปใส่วะ เสียงเพลงเสียครับเสียงเพลงเสีย อืม ของฉันปากไม่มีใครเนาะ ขอบคุณครับ เหมียวเหมียวมา มิวมิวมาอันดับหนึ่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมิวมิวจะแซงพี่คำมา เอามันออกยังไงคืออะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บ เพลงหายไปไหนเนี่ย เพลงผมหายไปไหนครับพี่น้อง โอ้หลุดหมด ไม่ต้องกดพี่ขับเราเป็นอัพเลเวลสิบแปด
คิดถึงชะมัดเลยฮาบชะมัดเลยฮาบ
มาแบบงงๆจากแค่ประชา ที่ฉันเพ้อกบโทรไป ก็ ฉันยังไม่ชินกับการไม่มีใครแบบนี้ตั้งแต่วันที่เธอไป เลิกกันแล้วต้องไม่เริ่มเปิดกับฉันมันเหนื่อย
รักนะ นะ
ไม่ต้องกดรับตอนที่ฉันนั้นเมา แล้วโทรไป ส่งความรู้รักเธอ ต้อง ตามจริงฟันแตกนะตอนเช้า ฟันแตก แตกตรงนี้ เป็นคนชอบนอนกัดฟัน แล้วฟันลืมใส่ยาง พอลืมใส่ยางก็เลยนอนกัดฟันแล้วตื่นเช้ามาฟันก็เลยแตก พอฟันแตกตอน วันต่อไปพี่เมย์ก็เลยบอกว่าต้องไปใส่แล้ว เดี๋ยวฟันมันแหว่ง ก็เลยได้ไปใส่ฟันตอนเช้าแล้วก็กลับมา เป็นฟันปกติแหละ ทำอะไรอยู่ครับ นอนนอนหลับครับ ส่งอะไรเนี่ย มันคือแก้วมังกรเหรอ ช่วงที่ไม่ชินกับการไม่มีใครเป็นแบบนี้ตั้งแต่วันที่เธอไป ปลาย ปวด ปวดหน้าหูไหมเวลานอนกัดฟันไม่นะ เป็นบอดี้การ์ดของ บี เจ คืออะไรไม่เข้าใจอ่ะ นี่ใครหล่อจังสวัสดีครับ ผมชื่อปายนะครับ ใช่มันกัดแล้วมันแตก
รักนะ
ไงล่ะ ใส่ฟันสีเงิน สีเงินเหรอ บอกว่าฉันคิดถึงเธอให้เรากลับมาเป็น กันไหม ขอโทษที่ติดต่อไป ไม่ใช่คนดีอะไรมากคืออะไรอะ เกือบแค่หว่องบองไปแล้ว เขี้ยวน้อย แต่จริงๆอ่ะ มันจะมีเขี้ยวสองข้าง อันนี้เป็นแบบทดลองเฉยๆ เขี้ยวมันจะ เขี้ยวมันจะยาวขึ้นมากกว่านี้นิดนึง แล้วฟันก็จะเรียงสวยมากกว่านี้ครับ ใช่ใส่ยางกัดฟัน เขี้ยวมหาเสน่ห์ เขาเรียกว่าเขี้ยวเสน่ห์ ไม่ต้องมหาเสน่ห์เนาะ มันไม่ใช่ไม่ห้ามมหาเสน่ห์ อันนี้ยังไม่เสร็จครับ อันนี้เป็นตัวทดลอง อายังฮัเซโย ปัดจอเพลินลงไปไหนไม่รู้คืออะไรอ่ะ คิ้วใหม่ขัดใจแม่ไหม ไม่ขัดใจแม่ขัดใจเบนเหรอ ให้เรามาเริ่มกันใหม่ ขอโทษที่ติด ต่อไป เราจบกันแล้ว ฉันควรรับความจริงให้ได้ ทั้งบนทั้งล่างคืออะไร อ่านไม่ทัน กินอะไรถึงหล่อขนาดนี้กินเฟืองดีกว่า กินเฟียงเฟียง แล้วเธอ ไป ขอเธอที่ติด ต่อ ไป เพราะจบกันแล้ว ฉันคงรักความจริง ให้ได้ อยากล็อกอินพรีเมียมจริงๆเลย วันนี้เงียบมาก ไม่น่าเงียบนะ สวัสดีจ้า ขอบคุณปาวานครับ แม่น้ำอบอย่าเพิ่งลงไลฟ์ มีเฟืองขายไหมจะซื้อให้แฟนกินบ้าง มี มีเฟืองอัดเม็ดขายครับ กินข้าวเยอะๆกินข้าวเยอะๆทุกวันนะวันนี้ก็กินข้าวเยอะ ปายแม่มาแล้ว แม่มาครับแม่มา เฮ้ยเขาส่งอะไรเมื่อกี้อะแคร์แบร์เลย อ่าแต่แนวพูด ยอมมีผมยังไม่ได้เก็บแก้ว คือแบบตอนนี้ห้องมันรกมากใช่ปะ ของที่ทุกคนเอามาให้ที่คอนโดมันแบบ มันกองพูนยายมันกองพูน มันกองพูนเยอะมากเลย คอยาวเป็นยีราฟ คอเล็กนิดเดียว แล้วจานก็เยอะช้อนส้อมก็เยอะ แก้วก็เยอะ ดูห้องดิ แบบโคตร โคตรรกโคตรแบบ โคตรแบบพระเจ้าอ่ะ เธอจะคอยคว้านี่พี่เนี่ยใส่หมดเลยครับนี่ เข้ามา พี่ชายเหรอใครเนี่ย มามามา เชิญครับคุณลูกค้าทุกท่าน เธอเรียกอะไรเมื่อกี้ เธอก็เรียงดีๆเก็บดีๆเราก็พยายามอยู่อุ้ย อุ้ยกั้งกั้ง กั้งสวัสดีกั้ง ขอบคุณที่ส่งปราสาทลาพันเซลมาให้นะครับ ปราสาทน้ำแข็งหิมะ ไม่เจอหน้ากั้งนานมาก ซื้อบ้าน ซื้อบ้านก็ต้องจะไปอยู่ไทย ยายเบนก็ไม่ขึ้นมาอยู่ด้วยนะ เพราะว่า ซี เอ็น พี ก็ต้องคนดู มีคนมาดู ตรงนี้ก็มีชีวิตที่มันห่วยแตก เลื่อนลอยแล้วแหละ เมื่อคืนก็ธรรมดาไม่ค่อยสนุกมาก ก็ต้องไปวันเกิดพี่ชายเนาะ ขอบคุณที่พาแต่ดูคอนโดมันดูเป็นไลฟ์สไตล์เราดีกว่าแบบว่าเดินออกไปก็เจอรปภขนมบางทีแบบ ที่รปภเขาได้ขนมแบบที่พี่ๆแฟนเขาเอามาให้ปลายตอนหนึ่งเราก็แบ่งเขากินเขาก็ดีใจเขาก็ไปให้ลูก เขาก็ไปให้เด็กๆ ก็ซื้อห้องอีกเดี๋ยวซื้อห้องอีกสองชั้นนี่แหละ รอเขาขายออกก่อน ใส่แขวไปก็ใส่แขวเดี๋ยวนี้ แต่มันก็ดีเห็นไหมพัสดุมาเขาก็แจ้งเขาก็จะตั้งไว้ให้เรา แล้วกินข้าวเขาก็จะ มีตู้กดข้าว ดี สิบเอ็ดเจอกันได้ที่อสมนะครับ หรือว่าช่องเก้า มีเปิดป้าย ติดข้างตึกครับ ห้องห้องห้อง ตรงนี้ก็มีชีวิตอสม อาสาสมัคร แล้วแหละ คงมี คนอย่างฉันก็ได้ตรงนี้ก็มี ฟังเธอ ขอบคุณที่ผ่านเข้ามา นี่ไงไม่ได้ก็ลาออกมาก่อนบอกว่าลาออก ห้ามขี้เกียจรู้ไหม โอ้โหเวลาพี่คำส่งมาพี่คำเป็นสีเหลืองคนเดียวเลยนะ คิดหรือยังวันเกิดปีนี้จะจัดที่ไหนปีนี้น่าจะจัดที่กรุงเทพครับ วี ไอ พี รอดูซีรีส์ ฝากรอดูด้วยนะครับ รับเลี้ยงลาออกเลย เลี้ยงบ้านเราเฟียงเยอะ รับเข้าปุ่มรับเข้ากลุ่มจะเป็นคนดีหนึ่งวันแสดงว่าทุกวันจะเป็นคนไม่ดีหรือไง คุยแต่ เลื่อนลอยแล้วแหละ คงจะเงินเยียวยา คนที่ที่ไหนที่ไหนก็สุด จะไขว่คว้า ขอบคุณที่ผ่านเข้ามา ไม่อยากเสียน้ำตา คน